สวัสดี เอฟ ซี หมื่นพุทธา ชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละหนึ่งไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนพระใหม่ของเราทุกๆท่านนะครับ วันนี้หมื่นพุทธาพระแท้จะมานำเสนอพระผงยอดนิยมอันดับหนึ่งนะ ที่ใครๆก็รู้จักนะหยิบพระองค์นี้ออกมาถามว่าเป็นพระอะไร มีคนรู้จักหมดนะ นี่คือพระสมเด็จนะเป็น หนึ่งในเบญจภาคีนะเป็นองค์ประธานด้วยนะเป็นองค์ประถมนะ เป็นองค์แรกเป็นองค์กลางนะที่ใครๆก็รู้จักนะมาวันนี้เราจะมานำเสนอพี่ๆนะมารีวิวให้เห็นกันจะจะว่ามีเนื้ออะไรบ้างในรุ่น ปาฏิหาริย์สองของหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมนะ นี่ นะนี่เป็นรุ่นสองแล้วนะฮะ นี่สมเด็จร้อยปีนะฮะพิมพ์เข่าจุดนะพิมพ์เข่าจุดรุ่นปาฏิหาริย์สองนะแล้วก็หลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมกล่องเป็นสีแดงนะกล่องเป็นสีแดงแบบนี้ เป็นกล่องทึบนะเป็นกล่องทึบไซส์เล็ก นี่นี่ข้างก็จะบางๆหน่อยนะฮะข้างบนก็จะมีคำว่าอ่า สมเด็จหนึ่งร้อยปีนะฮะพิมพ์ เข่าจุดนะเข่าจุดเป็นไงเดี๋ยวผมไปชี้ให้ดูนะฮะปาฏิหาริย์สองนะมีรุ่นสองแล้วนะไม่ดีจริงไม่เด็ดจริงไม่มีรุ่นสองนะ หลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมนะฮะแห่งวัดพรานทหารนะวงเล็บห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะฮะ ซีลจะเป็นซีลใสนะสกรีนด้วยสีทองนะคำว่าปาฏิหาริย์นะแล้วก็มีคำว่า ป๊อปอ่างทองนะอยู่เล็กๆตรงนี้นะ นี่เรียบร้อยนะเราจะมานำพี่ๆรับชมพระข้างในว่าจะเป็นยังไงนะเห็นภายนอกไปเรียบร้อยแล้วนะผมไม่แกะองค์ใหม่ให้แล้วนะผมมี ทุกเนื้อให้กับพี่ๆได้รับชมนะพอดีลูกค้าเปิดได้นะเปิดได้เกือบครบทุกเนื้อละนะก็จะมีนะการันตีในลังนะอ่าเนื้อ อ่าไม่ใช่เนื้อตะกรุดฝังตะกรุดทองคำสามองค์นะฝังตะกรุดทองคำสามองค์ก็อยู่ที่ว่าจะไปฝังที่องค์อ่าเนื้ออะไรนะการันตีให้แน่นอนในลังมีสามองค์แน่ๆนะแล้วก็มี อยู่หนึ่งร้อยลังนะหนึ่งร้อยลังนี่คือจำนวนการจัดสร้างทั้งหมดนะถือว่าน้อยมากๆหนึ่งร้อยลังนี่น้อยมากนะ มีเนื้ออะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปรับชมกันองค์แรกเลยนะองค์แรกเลย คือสี ครีมสีขาวแบบนี้นะนี่ นะเกศชนซุ้มนะฮะเกศชนซุ้มเนี่ยมีจุดตรงนี้นะ พิมพ์เป็นของวัดระฆังนะ จากตำนานร้อยปีวัดระฆังนะสู่ตำนาน สมเด็จร้อยปีหลวงพ่อพัดบุญญกาโมและปีนี้หลวงพ่ออายุครบร้อยปีพอดีนะเราจะมาดูกันนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ควรจะมีนะควรจะมีจริงๆนะราคาย่อมเยาราคาไม่ไม่ไม่หนักมากนะสามารถเช่าหาบูชากันได้อย่างสบายกระเป๋านะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยพิมพ์คมชัดนะไม่มี ไม่มีรอยปิ้นนะไม่มีเนื้อปิ้นเนื้อเกินใดๆทั้งสิ้นนะจะมีนะ ทั้งฝังตะกรุดนะฝังตะกรุดทองคำนะฝังตะกรุด เงินแท้ตะกรุดทองแดงตะกรุดฝาบาทนะพลอยเสกนะแล้วก็ติดจีวรนะลันเลขลันนัมเบอร์ทุกองค์ โรยผงตะไบทองโรยผงตะไบนะโอ้โหเยอะมากเยอะมากๆนะมีหลายๆเนื้อหลายๆแบบให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันแน่นอนนะไปลุ้นเอาว่าจะได้เนื้ออะไรนะ เนื้ออะไรฝังตะกรุดไหมพลอยเสกมีไหมจีวรมีไหมหลังปั๊มยันอ่าสีแดงสีน้ำเงินโอ้โหเยอะฮะเยอะมากๆนี่นะ อ่าเป็นฐานสามชั้นนะสามชั้นนี่จุดตรงนี้อยู่ชัดเจนนะมาดูด้านหลังบ้างนี่นะอย่างที่ผมบอกว่าหลังจะมีหลายแบบนะมีจีวรนะติดจีวรหลวงพ่อพัดแน่นอนนะปั๊มมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะแล้วก็มีพลอยเสกนี่เยอะแยะมากมายบางบางองค์ก็เม็ดใหญ่บางองค์ก็เม็ดเล็กนะฮะแต่มวลสารชัดเจนมากสวยงามมากๆนะอ่ะผมจะให้ดูองค์นี้นะองค์แรกเป็นเนื้อพุทธคุณนะผงพุทธคุณสี่ภาค โอ้ยงดงามเหลือเกินฮะ ดูฮะ อ่าซูมกันให้เห็นเห็นแบบนี้อ่ะขอบเป็นแบบไหนขอบเป็นแบบนี้นะฮะ รอยชัดเจนนะนี่มวลสารต่างๆนะฮะด้านหลัง พลอยเสกเห็นเยอะมากนะเยอะมากๆรันเลข run number นะฮะเลขจะอยู่ด้านใต้นี่นะฮะ แปดหนึ่งสามปั๊มออกมาแบบนี้นะฮะสวยๆเลย อ่านี่คือเนื้อแรกนะฮะผงพุทธคุณสี่ภาค สวยงามจริงๆมาต่อที่เนื้อที่สองนะเนื้อที่สอง นี่คือเนื้อแก่มวลสารนะฉ่ำมากเนื้อนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะแก่มวลสาร ดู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  โอ้แทบจะปริแตกออกมานะฮะมวลสารเยอะมากๆฮะ โอ้ย พิมพ์ต่างๆคมชัดนะ อ่าจะมีรอยรอยแตกตามอ่าคือเนื้อเนื้อพระนะรอยแตกตามเนื้อพระนะ ไม่ได้แตกเพราะอุบัติเหตุเอาตกหรืออะไรนะนี่ตามที่ผมบอกนะ มีทั้งนะมีทั้ง ปั๊มน้ำเงินแล้วก็ปั๊มแดงนะจจีวรนี่มีอยู่ละนะฮะ ปั๊มแดงจะสร้างน้อยกว่านะฮะปั๊มน้ำเงินจะสร้างเยอะนี่ วันนี้มวลสารแน่นนะโอ้เลขหาบด้วยนะฮะสองสี่สองนะฮะอันนี้เป็นของลูกค้าทั้งหมดนะพี่ๆจะได้ลุ้นกัน อ่าแบบลุ้นเนื้อนะแบบลุ้นเนื้อนะนี่นะ ชัดเจนมาก ไม่ว่ามองมุมไหนก็สวยนะฮะนี่ มวลสารต่างๆที่ให้มาด้านหลังก็แบบนี้นะฮะ ช่ำๆอ่ะองค์นี้ช่ำมากนะฮะสวยมากๆนี่คือเนื้อแก่ อ่าเขาเรียกอะไรเนื้อแก่มวลสารนะฮะ ถือว่าสวยงามมากๆเอาละเรียบร้อยอีกหนึ่งเนื้อนะอีกหนึ่งเนื้อมาถึงเนื้อที่สามบ้างนะฮะนี่ เนื้อที่สามนี่ก็สวยมากเช่นกันนะนี่คือเนื้อผงใบลานนะเนื้อผงใบลานสีดำแบบนี้เม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงอยู่ครบนะในการที่จะทำพระสมเด็จแต่ละครั้งนะสามมวลสารนี้ต้องมีเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงนะส่องแล้วต้องเห็น นี่นะ ด้านหลังเป็นโอ้โห รูปเงานะฮะรูปเงาหลวงพ่อนะแล้วก็เขียนด้านบนว่าปาฏิหาริย์สองอ่าพิมพ์นี้จะหายากนะจะหายากมากนะ ปั๊มเงาปั๊มเงาหลวงพ่อนะฮะนี่ก็มีจีวรนะฮะแล้วก็เขียนว่าร้อยปีหลวงพ่อพัดนะฮะ วัดห้วยด้วนหกสี่ นะฮะสวยงามมากๆนี่คือผงใบลานฮะผงใบลานองค์นี้ หมายเลขอุ้ยหมายเลขสองหลักด้วยหายากเลยนะเนี่ยนี่นะฮะสวยๆแบบนี้ โอ้ช่ำๆแบบนี้ฮะต้องมีนะฮะ สวยจริงๆอ่ะมาต่อกันเลยนะต่อกันเลยสำหรับ เนื้อที่สี่ฮะ นี่คือท็อปสุดละสวยสุดเท่าที่เห็นมาฮะสวยสุดเลยเท่าที่เห็นมาแล้วนะฮะนี่คือเนื้อแตกลายงาฮะ ดูความสวย โอ้โหน่าจะมีน้อยนะในรังน่าจะมีน้อยมากนะ โอ้ยมองมุมไหนก็สวยนะสำหรับเนื้อแตกลายงาเนี่ยแล้วก็ ปั๊มชัดเจนแบบนี้นะฮะ รันเลข run number เหมือนเดิมนี่องค์นี้ห้าร้อยนะฮะ ดูฮะ พิจารณา ด้วยสายตาของพี่ๆเลยดีกว่าว่าสวยจริงไหมนะควรค่าแห่งการเช่าหาบูชาหรือเปล่านะฮะโอ้ยยันขอบข้างสวยจริงๆ นะฮะ อ่าก็นี่ฮะเป็นเนื้อที่สี่ฮะต่อไปเนื้อที่ห้า นี่นะครับเนื้อที่ห้าโอ้ออกจะดูอ่า art art หน่อย art art หน่อยลายเสือฮะเนื้อผงลายเสือ เนี่ยนะก็จะเห็นองค์หลวงพ่อก็ค่อนข้างจะเหมือนสามมิติหน่อยนะฮะนี่ แต่มวลสารแน่นมวลสารแน่นใส่มาเหมือนรวมมวลสารอะเหมือนเนื้อก้นครกนะฮะนี่ แต่ก็ให้มาเยอะนะให้มาเยอะจนลายเป็นสีลายเสือแบบนี้เลยนะนี่เป็นอีกหนึ่งองค์ที่หายากนะหลังเงานะฮะนี่หลังเงาปาฏิหาริย์สองนะฮะ เนื้อ ผงลายเสือฮะ แล้วก็มาถึงเนื้อสุดท้ายนะเนื้อสุดท้าย อ่าเป็นเนื้อรวมพุทธคุณฮะหรือเนื้อก้นครกนั่นเองเป็นรวมมวลสารนะฮะทุกเนื้อเอามารวมกันนี่ โอ้โหนี่นี่โรยผงตะไบทองนะฮะฝังตะกรุดจะเป็นแบบนี้นะฮะฝังตะกรุดนี่นะจะเป็นตะกรุดเงินตะกรุดทองตะกรุดทองแดงตะกรุด อ่า อะไรฝาบาทเออนี่มีตะกรุดหลายสีหลายรุ่นนะโรยผงตะไบมีทั้งผงตะไบอ่า โลหะนะกับผงตะไบทองมีหลายอย่างนะฮะอันนี้เนื้อช่ำๆแบบนี้เลย เห็นนะฮะเห็นกันชัดเจนโอ้โหผงตะไบทองแท้นะฮะเนี่ย ดูฮะ นี่ นะฮะองค์นี้ไม่ปั๊มฮะไม่ปั๊มไม่ใช่ว่าไม่ ไม่ใช่ว่าไม่แท้นะฮะไม่ปั๊มนี่คือตามใบรายการเขาก็ไม่ได้ปั๊มมานะฮะไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามีปั๊มอะไรมานะฮะนี่เลขสามศูนย์นะฮะสร้างน้อยนะครับสำหรับรายการนี้ ใครสนใจก็สามารถนะติดต่อเราเราได้ทุกช่องทางนะทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นนะ ทางเพจ Facebook นะผมไลฟ์สดทุกวันเวลาสามทุ่มนะสามารถเข้ามาปิดพาหน้าไลฟ์ได้เลยนะไลฟ์สดทางเพจหมื่นพุทธาพระแท้นะสามารถไลฟ์ไอสามารถเข้ามารับชมนะให้กำลังจงกำลังใจกันได้นะครับสำหรับ ทางช่องทางเพจ Facebook นะจะติดต่อช่องทางไหนเหมือนกันนะสามารถติดต่อทั้งสามช่องทางมาที่ผมคนเดียวนะ แล้วก็สองทางไลน์นะทางไลน์มันก็จะง่ายตรงที่ว่าอ่าพี่ขอรูปนะขอรูปขอถ่ายรูปให้หน่อยอ่าขออ่าใบรายการหน่อยขอสลิปนะขออ่าเลขที่พัสดุมันง่ายในการที่เราจะส่งหากันใช่ไหมอ่าแล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆนะฮะติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยสามารถโทรหาผมได้เลยนะเรายินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะหมื่นพุทธาพระแท้ของเรายินดีบริการพี่ๆทุกทุกท่านจริงๆนะฮะนะ แล้วก็อ่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อ่าก่อนก่อน ลงคลิปนี้ไปนะฮะตอนแรกจะแยกแยกทำคลิปนะฮะเดี๋ยว ไม่แยกละเราลงคลิปเดียวกันไปเลยนะนี่ฮะของเพิ่งได้เข้ามาใหม่อีกสองเล่มนะฮะอีกสองเล่มนะฮะ อ่ามีดหมอนะมีดหมอหลวงพ่อพัดบุญญกาโมนะฮะรุ่น นี่นะชนะจนไตรมาสนะรุ่นชนะจนไตรมาสอ่าเห็นชัดไหมเอ่ยนี่นะฮะ ชนะจนไตรมาสหกสี่นะเป็น
นำเลิกนะเป็นนำเลิกนะขออนุญาตซูมกันนิดนึงนี่นะฮะ ต่อโค้ดพอพานรันเลข run number นะฮะอันนี้หมายเลขสี่สี่หนึ่งนะฮะแล้วก็ต่อโค้ดนำเลิก นะฮะพระสร้างน้อยมากนะไอ้มีดนี่สร้างน้อยมากนะไม่เกินสักสามร้อยเล่มไม่ไม่เกินสามร้อยเล่มนะสำหรับชนะจนไตรมาสหกสี่ นี่นะฮะ สวยงามมากๆใบมีดห้านิ้วนะฮะรวมปอกรวม ด้ามแล้วก็สิบนิ้วนะฮะรวมแล้วก็สิบนิ้วนะตอนนี้ได้เข้ามาใหม่อีกสองเล่มนะอีกสองเล่มใครสนใจก็สามารถทักทายกันเข้ามานะสำหรับพี่ๆทุกท่านยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะฮะสนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้า จะเป็นพระรุ่นไหนเกจิอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีสำหรับ คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่ๆทุกท่านลงไลค์กันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ